สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คนที่เงียบหายไปยังรักกันอยู่ไหม ช่วงนี้นะ ไม่รู้ YouTube เป็นอะไรนะคะ ก็คือเราโดนไอเนี่ย โดนจำกัดอายุ จำกัดอายุคนดูอะจำกัดการมองเห็นอะก็คือต้องเป็นอายุ สิบแปด บวกขึ้นไป โดนเป็นบางคลิปนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าในในคลิปอะมันมีภาพที่เช่น เช่น เดวิลอย่างเงี้ย มันจะเป็นคนคนเปลือยใช่ไหม ผู้ชายกับผู้หญิงที่ถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบ The Star บางสำรับอะค่ะ ที่มันจะเป็นแบบผู้หญิงโป๊หน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเราว่า <laughs> YouTube ก็บอกว่ามันเป็นภาพโป๊เปลือย เป็นภาพอนาจารอืม คือไม่เข้าใจว่ามันอนาจารขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดที่แบบว่าต้องจำกัด คือ YouTube ไม่รู้จักไพ่ยิปซีเหรอ ไม่รู้จักไพ่ทาโร่เหรอ ก็เลยอ่ะคราวนี้ก็เลยลองดูนะ ลองทดสอบดูว่าเนี่ยเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็น Hedgehog ก็คือเป็นเป็นน้องเม่น อ่ะ ดูซิว่าน้องเม่นเนี่ยไม่มีภาพโป๊เปลือยนะคะ <laughs> ดูซิจะโดนจำกัดอีกไหม งงมาก จำกัดอุทธรณ์ไปก็แล้ว เขาก็ไม่รับฟังคำอุทธรณ์ของเรานะคะ คำอุทธรณ์ตกไปเขาบอกอย่างนั้น <laughs> โอเค สำหรับนี้จะใช้น้องเม่นแล้วกันนะ เอาแบบใสๆคลีนคลีนเลยนะคะ <laughs> โอเค มาเริ่มต้นกันนะคะ คลิปนี้คนที่เงียบหายไปยังรักกันอยู่ไหมอ่ะมาดูกัน Page of Wands King of Swords นะคะ Judgment Five of Wands The Lover Three of Swords Two of Wands The Moon อ่ะอืม <coughs> ถามว่าคนที่เงียบหายไปเนี่ย ยังรักกันอยู่ไหม ต้อง ตอบอย่างนี้นะว่าเขายังมีความรู้สึกกับคุณ ขอใช้คำว่ายังยังมีความรู้สึกแล้วกันเนาะ แต่ทีเนี้ยผู้อ่านมีความรู้สึกว่า ไอ้ความรู้สึกที่เขามีอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกที่เขาคิดแล้วคิดอีกว่า ต่อให้รักกันยังไง มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ อืม เหมือนกับ เอ่อ ถ้า ถ้าถามเอาเรื่องความรู้สึกเนี่ย เรามองว่าโอเคเขามีใจ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ มีความรัก ให้นะคะ แต่ว่า ด้วยเหตุและผลอะไรบางอย่างอะที่เขาคิดแล้วคิดอีก มันทำให้เขารู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเจ็บปวดจังเลย ถ้าอยู่ด้วยกันมีแต่ปัญหา มีแต่ทะเลาะ มีแต่เรื่องที่มันขัดกัน มันไปต่อไม่ได้ สุดท้ายแล้วยังไงวันหนึ่งก็คงต้องต้องเลิกลา ต้องจบลง ยิ่งนานยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บ เพราะแค่นี้ตอนนี้ก็เจ็บมากแล้ว แล้วเขาก็คิดว่า ต่อให้ตอนเนี้ยความรู้สึกของเขาอ่ะจะยังมีให้กับคุณ จะยังมีความรู้สึกกับคุณมากแค่ไหนอ่ะ เขาก็คิดว่า หยุดเถอะ ต้องหยุด ต้องพอ ต้องจบ แล้วเขาก็คิดว่าคุณกับเขาอ่ะควรจะลองหาหนทางใหม่ๆ ลองไปเจอคนใหม่ๆ เรียกว่า move on เถอะ อะไรแบบเนี้ย ต่างคนต่าง move on ต่างแยกย้ายกันไปเติบโต คุณเองก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ คนที่ใช่ คนที่เข้ากับคุณได้ แล้วไม่เจอปัญหา ไม่มีปัญหา มีเรื่องราวอะไรมากมายอะค่ะ แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ เอ่อ ลงตัวกว่านี้ ลงตัวกว่ากับเขาอะ หรือเขาเองก็อาจจะไปเจอคนใหม่ คนที่สามารถจะไปต่อกันได้แบบยาวๆ คนที่จะเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย เขายังมีความเป็นห่วงเป็นใยยังมีความหวังดีกับคุณอยู่นะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาทำเย็นชากับคุณ เขาเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจคุณ แต่เขาคิดว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณกับเขา เพราะยิ่งถ้าเขาแสดงความรู้สึก หรือแสดงอาการอะไรให้คุณเห็นให้คุณรู้ คุณก็ยิ่งจะตัดเขายาก หรือแม้แต่ตัวเขาเองก็เหมือนกันน่ะ ตัวเขาก็อาจจะตัดคุณยากเหมือนกัน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างต่างเงียบ ต่างคนต่างนิ่งเฉย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง แยกย้ายกันไปเติบโตน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าเขาเองก็จะ รู้สึก เหงาบ้าง เศร้าบ้าง แต่ว่าเขาเขาคิดว่าถ้ายังอยู่กับคุณน่ะถ้าถ้าความสัมพันธ์มันยังไปต่ออย่างเงี้ย ความรู้สึกมันจะยิ่งแย่หมายถึงว่า ไอ้ความรู้สึกดีๆอ่ะมันอาจจะหายมันอาจจะหายไปให้มันจบตอนที่ยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลือต่อกันยังรักกันอยู่ดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ย อืม ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว คือเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มันมีใครบางคนที่มาทีหลังอะคือไม่คุณก็เขาอะที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีตัวจริงอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ไง เออมาถ้ามันมีถ้ามันเป็นเรื่องของแบบรักทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องตัดใจมันก็ควรจะต้องแบบ เลือกทางใดทางหนึ่งมันต้องจบความสัมพันธ์นี้เพราะมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะ มันมันเจอกันผิดที่ผิดเวลามันไม่ใช่เวลา มันไม่สมควร อืมไหนดูซิ จริงๆเขาคิดถึงคุณมากนะ ถ้าถามว่าถ้าอาตามหัวข้อนะว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเราเราก็มองว่าเขาเองก็ยังรักคุณอยู่ เขาก็คิดถึงคุณมากๆนะคะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไงเหมือนแบบอ่ะในเมื่อมันมันจำเป็นต้องตัดมันก็ต้องตัดมันต้องปล่อยนะคะ ทำได้แค่คิดถึง แล้วก็พยายามพยายามอย่างหนักที่จะแบบ อยู่นิ่งๆเขาต้องใช้ความพยายามมาก นั่นหมายความว่า เขายังมีความรู้สึกกับคุณมากๆ เพราะถ้าเขาไม่ต้องพยายามอะไรเลยแล้วตัดคุณไปง่ายๆแล้วแบบชิวๆนั่นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว อืมแต่เนี่ยเรายังรู้สึกว่าเขาคิดถึงมากแต่เขาต้องใช้ความพยายามมากๆเลยที่จะเงียบหายไปหรือไม่ติดต่อคุณหรือหายไปจากชีวิตของคุณ เขาก็ได้แต่ บางคนนะผู้อ่านรู้สึกว่าเขาเขาอาจจะแบบภาวนาหรืออาจจะแบบร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ในเชิงที่ว่ามันไม่เป็นเชิงที่แบบขอให้คุณกลับมาหรืออะไรอย่างงี้นะแต่แต่มันเป็นประมาณว่า เอ่อถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆเขาก็หวังว่าวันหนึ่งอ่ะคุณกับเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันหรือกลับมาคบกันเหมือนแบบตอนเนี้ยมันมันมองไม่เห็นทางออกอะไรแล้วมันมองหาหนทางไม่เจอแล้วเหมือนเหมือนยอมยอมจำนนนะคะยอมให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติตามที่มันควรจะเป็นแล้วเหมือนปล่อยวางแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่กันจริงๆก็คงได้กลับมาเจอกันเองแหละมั้งอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมันสภาพรับยอมรับอ่ะอืม ต้องยอมรับเพราะทำอะไรไม่ได้ อารมณ์นั้นมากกว่านะคะอ่ะ หรือไม่บางทีอ่ะก็อาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ไปอธิษฐานแบบนี้หรือพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชิงนี้อะค่ะว่าเออก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ถ้าถ้าเป็นคู่กันจริงๆก็ให้ได้กลับมาเจอกันได้กลับมารักกันหรือว่ามีหนทางที่ได้กลับมาคืนดีกันอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ได้เจอคู่ที่แท้จริงขอให้ได้เจอคู่บุญคู่คู่แท้อะไรอย่างเงี้ย เรามองว่ามันมีคนอธิษฐานแบบนี้นะ ไม่คุณก็เขาอะนะคะโอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ